โอ้ สัน โอ้ เข้าบ้าน โอ้ สัน โอ้ สัญญาณก็บ่ค่อยดี เบิ่งน้ำท่วม น้ำท่วม เข้าบ้านแล้วจ้า
ปิดจังกู
เออ อันนี้หน้าบ้าน โห ไหลมาจากคลองเลยนี่จ้ะ มันไหลมาจากคลอง ปีก็ท่วมเหมือนเดิม ฮะ เนี่ย บ่มีคนอยู่บ้านบ่ เอาหยัง โทรศัพท์เครื่องนั้นพุ่นละ ประตูบ้านลาวปิดอยู่บ่ ลูกลาวอยู่นะ เห็นรถลูกลาวบ่ แสดงว่าบ่มีคนอยู่บ้าน
บอกกันแน่ ตู้ยอกเย็นมัน
ฮะ
เครื่องซักผ้ามันน่ะ
ตู้เย็นของอาพี่แปงฮะ โอ๊ย บ่มีไผยกบ่ ไอ้แม็กนะ แม็กนะ ให้แม็กดู แล้วก็ ฮะ ยาย ปีที่แล้วก็ท่วม ตู้ซักผ้าแล้วเหมือนกัน ปีที่แล้วก็ท่วมแล้ว ตู้ซักผ้าแล้วนะ โห น้ำท่วมจ้ะพี่น้องจ้า เข้าบ้านเลยจ้า นี่ เข้าบ้านเลย โอ้ย สิไปหามีด ไหลมาจากคลองนะ แต่ฝนก็ยังบ่หยุดเด้นี่ ยังตกอยู่ คันฝนบ่หยุดพอดีเลย อันนี้น้ำนี่เข้าไปในบ้านเลย อันนี้เพียงหน้าบ้าน หน้าบ้านแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ท่วมเรียบร้อยจ้า เรียบร้อย เรียบร้อยนี่
น้ำ
เรียบร้อย
แม่บ่ทันฮู้เมืออยู่
โอ้ย สัญญาณพี่น้องเอ้ย
ไอ้นี่ก็เปียกทั้งวัน เปียกอย่างจับก็บ่ได้
ขึ้นดงขึ้นดงอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สัญญาณบ่ค่อยดี ว่าสิถ่ายให้เบิ่ง ย่างออกไปปุ๊บสัญญาณหายเลย ยาย ป้าข้างบ้าน หาเบอร์ยายแอ๋วบ่มี บ่เห็น น้องปาล์มอยู่
ฮะ
น้องปาล์มอยู่
เอ้า บ่ฮู้เลยเหรอ
แต่มันสินอนแหละ นอนอยู่ข้างบนพู้นแหละ
บ่กล้าเรียกนี่หรอ